พี่รองคุณรู้ช่องว่างนี้ไหม หงพูดติดตลก งั้นรีบฝึกฝนให้หนัก จะเพิ่มระดับหนึ่งระดับหรือทะลวงผ่านระดับที่ 9 ของระดับดาวเคราะห์และเข้าสู่ระดับที่ 1 ของระดับดวงดาวไม่ว่าอันใดตราบใดที่เจ้าฝ่าฟันเจ้าสามารถเอาชนะข้ากับหลัวเฟิงได้ และเป็นเรื่องยากมากที่จะยกระดับหนึ่งอาณาจักรในแต่ละอาณาจักร ระดับดาวเคราะห์ระดับที่ 9 เข้าสู่ระดับดวงดาว และความยากไม่น้อยไปกว่าระดับดาวเคราะห์ระดับที่ 1 ถึงระดับที่ 9 ไม่ต้องพูดถึงสนามที่ยากกว่านี้ เทพสายฟ้าลูบคางของเขา พี่หงคุณกดดันฉันน้องสามสามยิ่งนิสัยเสียมาที่หลัง ตั้งแต่อายุยังน้อยเกินหน้าของฉันไปเสียแล้ว หลัวเฟิงและหงต่างก็หัวเราะ จู่ๆหงก็สั่นนาฬิกาสื่อสารบนข้อมือของเขาและพลิกดูเล็กน้อย เรามีบางอย่างที่ต้องทำในห้องโถงศิลปะการต่อสู้วันนี้ออกจากที่นี่กันเถอะ จักรพรรดิมังกรสายฟ้าก็ถูกฆ่าเช่นกันกลับบ้านกันเถอะ เทพสายฟ้าโบกมือแล้วบินออกไปทันทีหลัวเฟิงก็แยกจากหงและกลับบ้านของตน หลัวเฟิงบินอยู่เหนือแผ่นดินจีนมองลงไปข้างล่าง และเห็นเมืองที่ทรุดโทรม และทรุดโทรมสัตว์ประหลาดที่กำลังมองหาอาหารและเอาชีวิตรอดในเมืองเหล่านั้น และเหล่านักรบก็ฝึกฝนตัวเองอย่างระมัดระวังในเมืองที่ทรุดโทรมเมื่อเห็นนักรบเหล่านั้นลู่เฟิงดูเหมือนจะเห็นตัวเองในตอนนั้นหลัวเฟิงหลัวเฟิง บาบาตะตะโกนอย่างตื่นเต้น เกิดอะไรขึ้นมีความสุขจัง หลัวเฟิงถามในใจ ระบบไฟฟ้าเสริมได้รับการแก้ไขแล้ว ตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างในยานอวกาศมังกรดำ X81 ก็อยู่ในสภาพดีในอีกเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ฉันติดตั้งระบบไฟฟ้าเสริมแล้ว คุณจะสามารถนำยานอวกาศไปในจักรวาลได้และท่องเที่ยวไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ฉันได้เห็นเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนในจักรวาลแล้ว บาบาตาตื่นเต้นมากนานเกินไป มันถูกขังอยู่ใต้ดินนานเกินไปและมันต้องการที่จะผจญภัยในจักรวาลมานานแล้ว คุณสามารถเดินทางผ่านจักรวาลและท่องไปในจักรวาลได้หรือไม่ หลัวเฟิงผงาดหยุดบินและลอยอยู่กลางอากาศ ใช่ใช่ใช่ บาบาตาตื่นเต้นมาก หลัวเฟิงไม่สามารถช่วยให้เลือดของเขาเดือดได้ ถ้าคนธรรมดาคนหนึ่งบนโลกนี้คิดจะไปดวงจันทร์สักวันหนึ่ง เขาคงตื่นเต้นจนนอนไม่หลับไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้หลัวเฟิงมีความหวังที่จะเดินทางผ่านจักรวาลท่องจักรวาลและเห็นเผ่าพันธุ์มนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนในจักรวาลความตื่นเต้นนี้ไม่อาจต้านทานได้ แน่นอนหลัวเฟิงคิดถึงบ้านเกิดของเขา โลก แต่ก็ยังดีมากที่จะไปเยี่ยมดาวเคราะห์ดวงอื่นในจักรวาลเป็นครั้งคราว หลัวเฟิง เมื่อโลกของคุณถูกค้นพบโดยนักผจญภัยคนอื่น หรือบางประเทศในจักรวาล มันจะเป็นภัยพิบัติ ดังนั้นคุณต้องรวมเข้ากับจักรวาลโดยเร็วที่สุด ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะเอื้อต่อการอยู่รอดของโลกในอนาคต แบบเธอพยายามทุกวิถีทางเธอเกลี้ยกล่อมหลัวเฟิงให้ผจญภัยในจักรวาลการรวมเข้ากับจักรวาลสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดบัญชีธนาคารดาราจักรแห่งจักรวาลเพื่อที่คุณจะได้เข้าสู่จักรวาลเสมือนจริงและสื่อสารกับเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนแบบเธอ กล่าว เพื่อชีวิตที่ชาญฉลาดอย่าง แบบเธอ การล่อลวงให้เดินทางไปในจักรวาลเสมือนจริงนั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการท่องไปในจักรวาลจริงแค่ไปที่ดาวต่างดาวครั้งเดียวเปิดบัญชีแล้วกลับมายังโลกเมื่อถึงเวลาบาบาตักเกลี้ยกล่อมอย่างกระวนกระวาย หลัวเฟิงยิ้มกว้างแน่นอน เราต้องไปแล้ว ฉันเคยคิดที่จะไปในตอนนี้แต่ฉันเพิ่งคิดถึงโลกภายในของฉัน และคาดว่ามันจะเปลี่ยนไปในอีกประมาณ1 เดือนเมื่อถึงตอนนั้นร่างสัตว์เขาทองความแข็งแกร่งขึ้นไปหลังการแปลงร่างกันเถอะ1 เดือนเหรอโอเคบาบาตะอึ้งเล็กน้อยแต่ก็ยอม หลัวเฟิงยืนอยู่สูงบนท้องฟ้าในพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามองไปที่ภูเขาและแม่น้ำหลายพันไมล์หัวใจของเขาล่องลอยไปสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันลึกลับและกว้างใหญ่แล้วในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลทางช้างเผือกค่อนข้างมีชื่อเสียงในโซนว่าง ยานอวกาศรูปทรงจานบินสีเงินซึ่งบินอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์นั้นกำลังพุ่งเข้าสู่ยานอวกาศเข้าหาพื้นโลกอย่างต่อเนื่องชายวัยกลางคนรูปงามในชุดรบสีเทาเงินยืนอยู่หน้าคอนโซลข้างๆเขาลูกเรือที่แข็งแกร่งและกำยำที่มีผมสีดำบนใบหน้าและส่วนสูงประมาณ 2.2 ที่ดูเหมือนลิงชิมแปนซีพูดด้วยความเป็นห่วงกัปตันกองเรือของครอบครัวกัปตันอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าแล้วเมื่อถึงเวลาครอบครัวจะปล้นผลประโยชน์ของกัปตันหรือไม่ ชายวัยกลางคนที่หล่อเหลาพูดอย่างเย็นชาแม้ว่าความสัมพันธ์ของฉันกับคุณปู่จะค่อนข้างแข็งกระด้างแต่คุณปู่ของฉันไม่ใช่คนแบบนั้น แต่คราวนี้มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีชีวิตมนุษย์ลิงชิมแปนซีพูดฉันไม่เคยเห็นดาวเคราะห์ดวงนี้ดังนั้นมูลค่าของมันจึงประมาณค่าไม่ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วดาวเคราะห์ดวงนี้เคยมีชีวิตซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกครอบครองโดยโรงไฟฟ้าที่อยู่ยงคงกระพันและมูลค่าของมันจะต้องสูงกว่าดาวเคราะห์ที่มีชีวิตทั่วไปเมื่อเผชิญกับผลประโยชน์มหาศาล พี่น้องยังคงฆ่ากันเองกัปตันคุณต้องระวัง ชายวัยกลางคนที่หล่อเหลาชำเลืองมองชายชิมแปนซีจากนั้นมองไปรอบๆที่สมาชิกลูกเรือคนอื่นๆแสดงรอยยิ้มทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความสนใจของทีมนักผจญภัยของเราจะไม่น้อยไปกว่ากันเพราะคุณคือคู่หูของฉันในชีวิตและความตายพวกเขาทั้งหมดยิ้ม เมื่อเรามาถึงดาวเคราะห์แห่งชีวิต เราจะเก็บตัวอย่างและรวบรวมข้อมูลทันทีจะใช้เวลา 2-3 วันในการรวบรวมข้อมูลชายวัยกลางคนที่หล่อเหลากล่าวในเวลานั้นฉันสามารถเข้าสู่ธนาคารดาราจักรแห่งจักรวาลเพื่อค้นหาผู้ซื้อ Family Size ไม่สามารถเร็วกว่าเราได้ ทุกอย่างอยู่ในกำมือของเราชายวัยกลางคนรูปหล่อยิ้มยิ่งครอบครัวให้ผลประโยชน์มากเท่าไหร่ผมยิ่งให้มากขึ้นเท่านั้นพี่น้องไม่มีอะไรจะน้อยไปกว่านี้แน่นอน ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะ แต่ทุกคืนนานแค่ไหนก่อนดาวเคราะห์ดวงแรกชายวัยกลางคนรูปหล่อถาม หัวของเด็กปรากฏขึ้นบนหน้าจอคอนโซลและเขาพูดอย่างเฉียบขาดกัปตันเราจะไปถึงใน91วัน ดีมากชายวัยกลางคนที่หล่อเหลายิ้ม ยานอวกาศผจญภัยสีเทาเงินกำลังมุ่งหน้าสู่พื้นโลก ในช่วงปลายเดือนกันยายนยานอวกาศสีดำขนาดใหญ่ลำหนึ่งลอยอยู่เหนือเมืองฐานจงแนนในอาณาจักรแว็กเซียบนโลก 8,000 เมตร ภายในยานอวกาศห้องขนาดใหญ่ที่เงียบสงบบนชั้นกลาง หลัวเฟิงยืนอย่างสงบในห้องที่เงียบสงบและด้วยการโบกมือของเขากองโลหะสีแดงเข้มกองเล็กๆกองอยู่บนพื้นซึ่งเป็นโลหะขัดเกลาเหล็กดำหนัก92ตันพอดี92ตันกลืนแก่นเหล็กดำ92ตันทุกวันแก่นเหล็กดำที่ได้มาในฤดูหนาวปีที่แล้วใกล้จะหมดลงแล้วหลัวเฟิงรู้สึกถึงแรงกดดันไม่ถึงปีแทบหมดตัว วันนี้เป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงหลัวเฟิงเหยียดมือขวาออกและพื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะบิดเบี้ยวครอบคลุมแกนเหล็กสีดำหนัก92ตัน ทวีปโลหะล้อมรอบด้วยหมอกสีทองจำนวนมากและท้องฟ้าด้านบนก็เป็นหมอกสีทองเช่นกัน ภาพติดตาหยุดลงในอากาศทันทีมัน คือสัตว์ระเขาทองขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีดำสัตว์เขาทองมองไปที่กองเหล็กดำและโลหะบริสุทธิ์ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นบนทวีปโลหะความมืดมือหมาก็มีเช่นกันในแห่งความสุขในดวงตาสีทองหึก กองแก่นเหล็กดำกลายเป็นหมอกสีทองที่อุดมไปด้วยราวกับก๊าซปริมาตรค่อยๆหดตัวและหมอกสีทองโดยรอบก็หนาขึ้นและหนาขึ้นในเวลาประมาณ5นาทีแก่นแท้ของเหล็กดำ92ตันก็หายไปอย่างสมบูรณ์บูม ทวีปโลหะสั่นสะเทือน หมอกสีทองปกคลุมทั่วทั้งทวีปปกคลุมทั้งทวีปโลหะหมอกสีทองจำนวนมากแข็งตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นส่วนหนึ่งของทวีปทำให้ทั้งทวีปใหญ่ขึ้นเรื่อยฉันไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่แล้วหยุดทุกอย่างหมอกสีทองที่ห่อหุ้มทวีปโลหะลอยออกไปบินอยู่เหนือทวีปบินอยู่เหนือทวีปโลหะเหลือเพียงลูกบอลหมอกสีทองและรวมเข้ากับร่างของสัตว์เขาทองขนาดร่างกายของสัตว์เขาทองยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหยุดเติบโตในขณะนี้ความยาวลำตัวของมันสูงถึง420เมตร ทวีปโลหะทั้งหมดมีรัศมี40กิโลเมตรระดับความสูงก็40กิโลเมตรเช่นกันเหนือฟ้าเพียง40กิโลเมตรอาจมีหมอกสีทอง ยานอวกาศมังกรดำห้องเงียบ สัตว์ยักษ์ย้ายเขาสีทองอยู่ในระดับที่4ของดาวแล้วหลัวเฟิงลืมตาขึ้นด้วยความยินดีแม้ว่าการใช้แก่นเหล็กดำจะต้องเสียเงินแต่ความเร็วนั้นเร็วมากโลกภายในร่างกายเติบโตและ3ด่านแรกนั้นเร็วที่สุด ระดับที่3ที่อยู่ตรงกลางนั้นยากกว่าและ3ระดับหลังนั้นยากมากการก้าวข้ามก้าวระดับสุดท้ายการเข้าสู่ระดับใหม่ ต้องใช้เวลาซึ่งเป็นผลรวมของการก้าวข้ามก่อนหน้านี้ทั้งหมด ระดับดาวฤกษ์ระดับ1ระดับ3วิวัฒนาการธรรมดาสามารถทำได้ภายใน1ปีครึ่ง จากระดับที่ 3 ถึงระดับ 6 วิวัฒนาการธรรมดาใช้เวลา 6 ปี แต่ละระดับใช้เวลาประมาณ 2 ปี จากระดับ 6 ถึงระดับ 9 ใช้เวลา 36 ปี แต่ละระดับใช้เวลาประมาณ 12 ปี และจากระดับดวงดาวที่ 9 จนถึงระดับจักรวาลระดับที่ 1 เป็นเวลากว่า 50 ปีแล้ว ใครจะจินตนาการได้ว่ามันยากแค่ไหนในการก้าวผ่านขั้นตอนสุดท้าย นี่ยังคงเป็นสัตว์ประหลาดเขาทองหากเป็นเผ่าพันธุ์อื่นใครๆก็จินตนาการได้ว่ามันยากแค่ไหน กลางคืนหลัวเฟิงนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นดูทีวีพร้อมกับภรรยาและลูกชายของเขาหลัวเฟิงทำไมคุณไม่ฝึกซ้อมวันนี้คุณอยากดูทีวีกับเราไหม ซูเซนพูดด้วยรอยยิ้มขณะอุ้มลูกชายคนสุดท้องของเธอไว้บนตัก อยู่กับคุณพรุ่งนี้ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก ครั้งนี้คงต้องใช้เวลาสักพักหลัวเฟิงกล่าวออกไปทำธุระนานแค่ไหนซูเซนอดไม่ได้ที่จะถาม ประมาณ1 เดือนหลัวเฟิงกล่าว นานขนาดนี้เลยหรือซูเซนผงะ ตอนนี้บนโลกมีอะไรอีกที่หลัวเฟิงจะใช้เวลานานขนาดนี้ หลัวเฟิงจำสิ่งที่เบเธอบอกเขาได้อย่างชัดเจน ครั้งนี้จุดหมายปลายทางคือดาวเคราะห์ที่รุ่งเรืองและทรงพลังห่างจากโลก 320,000 ปีแสง แคลองซิง นั่นคือซุปเปอร์ดาวเคราะห์ที่รุ่งเรืองกว่าดาวเคราะห์ของอาณาจักรซิลเวอร์บลูหลายพันเท่าที่ซึ่งผู้แข็งแกร่งมารวมตัวกันปลอดภัยกว่าแน่นอนหลักฐานคือคุณมีเงินและสถานะมิฉะนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมด้วยซ้ำฮอนดราก้อนสตาร์หลัวเฟิงพึมพำในใจ หลัวเฟิงไปเที่ยว1 เดือนคุณจะไปที่ไหนซูเซนอดไม่ได้ที่จะถาม